สวัสดีครับ อยู่ผมกู๊ดเกมมิ่งวันนี้ผมจะไปเล่นเกม Truck Simulator ในตอนที่ 6 ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเล่นเกมดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยครับ ผมเล่นในเวอร์ชันมือถือ Android ครับมา โอเค เดินทางมาถึงตอนที่ 6 แล้ว สภาพรถเคลอะเหมือนเดิม โอเค หางานดีกว่า เราจะวิ่งข้ามประเทศบ้างครับ มา ดูซิไป โอ้โห นี่ฮะ ไปอันนี้ดีกว่า เวียดนามครับ ขับเองสิครับ 800 กว่ากิโลเมตร แรนดอมไปเลย ไปครับ จากไทยไปเวียดนามครับ Turn left โอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ มา จากชลบุรี ไปคัน ทู คันธงคืออะไรครับ เวียดนามครับ โอเค ไม่รีรอ ปรับกล้อง สตาร์ทรถ มันครึ่งทาง คนภาคไปเวียดนามครับ หรือเปล่า คนอะไร คนแก๊สครับ ไปเวียดนาม ไป คล่องต้องคล่องเข้าไว้ part นี้ตอนที่ 6 นี้เราจะไปเวียดนามกัน เราต้องล้างรถให้สะอาด มากลึบเดียวครับ มา เอาสแตน ขึ้นครับ ไปเดินทางได้
Let's get started.
เปิด แอร์
Drive safe.
อากาศมันช่างร้อนเหลือเกินตอนกลางวัน แน่นอนครับ
Turn left.
ว่าไงคุณยำ สวัสดีครับ ผมจะไปเวียดนาม เลี้ยวซ้ายไป ขับแบบคล่องๆจะไม่เคยไปต่างประเทศครับ วันนี้เราจะไปต่างประเทศกัน เวียดนามจ๋าพี่มาแล้วจ้ะมีไฟแดง เดี๋ยวโดน ปรับอีก
Turn left.
เดี๋ยวมีเบรก เดี๋ยวไปล้างรถดีกว่าครับ ดำเมี่ยมเลยครับ เฮ้ย เขียวแล้วหมด มา แวะปั๊มเติมมาล้างรถก่อน แวะซื้อของร้านสะดวกซื้อด้วยครับ ไป เดินทางไกลก็เปิดแอร์ครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับยาวๆครับ800กิโลเมตรไปเวียดนาม
Exit right.
เลี้ยวขวาไป ช่วงเวลาเย็นๆอย่างนี้ ไปครับ ยาวๆ จะได้มีเงินเปลี่ยนรถสักทีนะ โอเค ขับรถเกินเร็วไม่เกิน80ตลอดเลย
Continue straight.
นะครับ รถโคตรเลอะครับมา บรรทุกอะไรเนี่ยบรรทุกเหล็กไปเวียดนามครับ มุ่งหน้าสู่เวียดนามกัน โอเค ถึงทางเลี้ยวโค้งเลี้ยวขวาแล้ว
Exit right.
กระจกหน้ามัวหมองเกิน เดี๋ยวขวาไป เช็ครถนะครับ เติมมันครับ ล้างรถก่อนครับก็ซื้อของไว้ในรถด้วยเผื่อง่วงเผื่อหิว ไปซื้อของร้านสะดวกซื้อด้วยครับ เชิญตรงครับเชิญตรงไปเชิญตรง อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้ครับ เวียดนาม ข้ามไปฝั่งเพื่อนบ้านเวียดนามครับ ขับรถยาวชมบรรยากาศด้านนอก มุม360องศา นี่ครับ มีฟาร์มปศุสัตว์อยู่หน้า ลงยาวๆครับ เทิร์นแลบเปิดที่ปัดน้ำฝนเปิดกระจกก่อน เอาขี้ดินออกก่อน ไปยาวครับ มิตรภาพไทยเวียดนาม เฮ้ยมีรถ เก๋งส่วนบุคคลวิ่งข้ามเลนมา ว่าแล้วต้องออกซ้ายครับ แวะปั๊มซื้อของร้านสะดวกซื้อก่อน ไปรัวยาวๆครับ เริ่มถอยเข้าที่กริบกริบกริบเลยครับผมเริ่มจะทำนานแล้วครับ ด้านหน้ามีอะไร ดูชัดๆมี เลี้ยวไปเลย มีหานที่ล้างรถ อยู่82อย่างน้อยก็กินไปก่อน พาร์ทนี้จะต้องยาวแน่เลยเติมมันด้วยล้างรถด้วยครับ ถูกใจสิ่งนี้ครับ มาเข้าชันชลาจอด ร้านสะดวกซื้ออยู่ตรงไหน มองขวาก่อนสิ ที่กินข้าวอยู่ไหนวะ เดี๋ยวล้างรถก่อนครับค่อยถ่ายรูป ไป ซื้อของร้านสะดวกซื้อเอาครับ ที่ล้างรถไหมพวก ต้องมีอยู่แล้วนั่นนะครับด้านหน้าล้างรถดีกว่า แวะร้านสะดวกซื้อก่อนเลย ต้องตุนของไปกินครับ ซูเปอร์มาร์เก็ต ค่อยๆตีวงเลี้ยว น่าชำนาญแล้วครับ เบรก ซื้อกาแฟเครื่องดื่มกาแฟไป ซื้อกาแฟ ซื้อ ขนมปังมากินแล้วกัน Energy drink ลาเต้ซื้อไปให้หมด hot coffee กาแฟร้อนน้ำดื่มเตรียมให้พร้อม เอา ไปครับ พร้อมแล้วพวกนี่ครับ นี่ครับเรามีอยู่ตรงนี้ฮะพร้อมกาแฟพร้อม โอเคยังไม่หิว น่ากินก่อนมานะ โอเค แวะช่องเติมมัน เติมมันก่อนพวก ท้ายบิดแล้ว เติมมันแล้วล้างรถ แล้วก็ยิงยาวๆไปครับซื้อของแล้ว เติมมันก่อนแล้วล้างรถ243 223 ดอลลาร์ครับ เฮ้ยที่ล้างรถทำไมไม่เห็นมีอะ ไปเต็มถัง อ้าวเย็ดที่ล้างรถไปไหนวะ ไม่ใช่เอ้ยนี่ตรงนี้มี นี่บนรถ อาบน้ำก่อนพาลูกชายไปอาบน้ำครับ shower to shower กระจกจะได้แจ่มใส วน ตีวงว่าไป ตีวงเลี้ยวกว้างๆ ตีวงเลี้ยวมาทางนี้เลยครับ ล้างรถ เสียนไหมครับ เริ่มจับจุดได้แล้วเบรกล้างรถหน่อยซิ นานๆจะเข้าคาแคร์ทีครับ เหมือนใหม่แล้วครับล้างแล้ว เครื่องล้างรถอัตโนมัติครับ เฮ้ย นี่ฮะ ไม่เอี่ยมครับ สุดยอดมาก ไป อย่ามัวแต่ลาออกทางนี้เลย ยิงยาวๆ ยังไม่ออกจากเอ้ยเฮียชนแล้ว ยังไม่ออกจากปั๊มน้ำมันจะหมดแล้วเนี่ย600 กิโลเมตรไป ใส่แจ๋วครับดูกระจกด้านซ้ายด้านขวาว้า หล่อเลยครับ หลังจากไม่เคยล้างรถเลย ไปยาวๆครับเวียดนาม แกหิวก็กินถ้าง่วงก็หิวกินกาแฟครับ หิว70ของตุนเพียบครับนี่ฮะผมซื้อมาตุนเพียบเลย เดินทางไกลจะได้ไม่ต้องแวะครับแวะแค่เติมมันพอ ถ่ายรูปไปหนึ่งแชะ เฮ้ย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 มันจะถ่ายรูป แล้วก็ลงข้างทางเลย600 กว่ากิโลเมตรครับ เวียดนามจ๋าพี่มาแล้วจ้ะเฮ้ยเฮ้ยพุ่ง เฮีย ขอโทษครับ มัวแต่ เผลอแป๊บเดียวโอ้โหรอ เบลอกันทางไปแล้ว ล้อเบี้ยวไปเนี่ยต้องไปซ่อมรถก่อนฮะ ขอโทษทีนะพวก ฉันเผลอเลอไปหน่อยอ่ะจะไม่มีรอบสองแล้ว จาก สมุทร ชลบุรีไปเวียดนามครับ900 กิโลเมตร ไปยาวๆตึงๆครับ หนทางนี้อย่าไกล เก็บค่าผ่านทางอีกตาช่างหรือเปล่า ผ่าน อ๋อเข้ามาทางสนามบินด้วย ไม่ใช่สนามบินอะไรสถานีอะไรนะ station ด่านตรวจคนเข้าเมืองครับ ผมเป็นคนไทยครับข้ามฝั่งมาเวียดนาม ขออนุญาตถ่ายรูปกันครับ หารูปสวยๆถ่ายกันดีกว่า ด่านตรวจคนเข้าเมือง นี่ฮะ ไป ไม่ถ่ายแล้วรูปได้แล้วไป เดี๋ยวคลิปจะยาว <laughs> ผมเป็นคนไทยอ่ะ ส่งของที่เวียดนามครับ <laughs> เฮ้ยตำรวจตั้งด่านเฮ้ย เฮ้ย คุณมาทำอะไรอะต่างด้าวหรือเปล่า คุณจะไปไหนอะ ไทยขอเซลฟี่กับรถตำรวจนะครับ ติดใจ ตาช่างครับ นี่ครับรถตำรวจ ไม่ไปเอ้ยไม่ถ่ายแล้วไป อยากให้เห็นบรรยากาศภายนอก ไหนมาทำอะไรที่นี่ฮะ โอเคผ่านได้ ผมพูดเป็น คืออะไรนี่กันเฮียโดนข้อปรับไป250เลยตอบไม่ดีไม่เป็นไร เรามีเงินครับ นี่เดี๋ยวถ่ายรูปด่านไว้ก่อนจำไว้ เอาเฮียแล้วบักแดก เฮ้ยอะไรวะน่ะ เฮียแล้วแผ่นดินไหว อ๋อไอ้ที่กั้นปิดเย็ด เอื้อเกิดการสั่นไหวปานแผ่นดินไหวหัวใจของไอไหวสั่น เฮ้ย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 ยกล้อเย็ดเย็ด เฮีย แม่งสั่นเป็นเจ้าเข้าเลยครับเย็ด ไม่เคยเห็นครับ เกิดอุบัติเหตุ ไอ้ที่กั้นแม่งเล่นผมซะแล้ว โดดเป็นเจ้าสั่นเป็นเจ้าเข้าเลยครับ ไป ว่าจะถ่ายรูปซะหน่อยเอ็กซเรย์มา สั่นเป็นเจ้าเข้าเลย เอ็กซเรย์ก่อนพวก ไม่ถ่ายแล้วไป นอกเรื่องมานานแล้วไปส่งของดีกว่า15 นาทีแล้วคลิป <laughs> หรือว่าจะ รีใหม่แล้ว สั้นเป็นเจ้าเข้าเลยออกจาก ด่านตรวจคนเข้าเมือง ถึงจะข้ามฝั่งกัน รถใหญ่ไปทางขวารถเล็กไปทางซ้ายไป ด่านตรวจคนเข้าเมืองครับ ผ่านได้ผ่านอยู่แล้วเสียไปทั้ง250เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว โดนไม้กั้นฮะ แม่งบักไม้กั้นฮะโอ้โห น้ำมันจะหมดถ้วยคราวนี้แหละพวก เหลือ400 กว่ากิโลเมตรจะไปได้ไหมเนี่ย บักไม้กั้น เนี่ย ต้องมีรถสักคันผ่านมา เฮ้ยเวนเอ้ย โอเคแต่นี้ใหม่ เปิดนี้ แม่งบักไว้กั้นครับ reception เอาใหม่ <laughs> เสียเวลาเลยตู ไปคราวนี้ไม่เล่นละไปดีๆ รีต้องคนเข้าเมืองใหม่500 กว่ากิโลเมตรทริปมันจะยาวนะ ต้องรีบไปไม่งั้นใบกันหนีบนายแน่ อย่ามัวแต่ลีลา ไปครับ มาด่านเดิม เปิดให้ฉันสิ ต้องรีบไปเอ็กซเรย์ โอ้โหเกือบโดนไม้กั้นหนีบอีกแล้วเรา ต้องรีบไปครับ ไปช่องตรงนู้นดีกว่า เยส โดนกักบริเวณไว้เมื่อกี้ต่อแถวไปดีกว่าอย่างน้อยก็มีรถมา ครับ เอียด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  ไป ไปไป เฮ้ย อะไรวะ ติดอีกแล้ว เฮ้ยติดรถอะไรวะ ถอยไม่ได้อีก ไป เหยียบไปพวก หักซ้ายขวา ไม่พ้นด่านกั้นแล้วมั้งผมว่าไป ถอยก็ไม่ได้ เอาไม่โอเค เอาไม่ ตั้งใจแล้วคันนี้ ไป ไปทางขวาดีกว่าต้องรีบไปครับ เสียเวลานะครับท่านผู้ชม อีก500กว่าเมตรนะ500กว่ากิโลนะ เฮ้ยขับจนหิวข้าวครับ โอเค มาพักตรงด้านนี้ดีกว่า เลยไม่ไหวแล้วขอจอดนอนหน่อย เอียดเบรก จอดนอนกันครับ นี่ฮะ โอเคครับในตอนที่6นี้กู๊ดเกมมิ่งขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในตอนที่7สงสัยจะยาวครับโอ้โหติดบั๊กตรงนี้ครับเดี๋ยวค่อยมาต่อกันจนถึงปลายทางที่เวียดนามครับโอเคครับถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเล่นเกมดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ